เปิดอาณาจักรโน้ต อุดม 1,000 ล้าน สารภาพรักเบลล่าต่อหน้าทั้งประเทศ ทำความรู้จักธุรกิจโน้ต อุดม แต้พานิช นักทอล์กโชว์ที่ไม่ธรรมดา เพราะยังเป็นนักธุรกิจที่ปั้นรายได้ในแต่ละปีสุดทึ่ง โน้ต อุดม แต้พานิช เป็นหนึ่งในศิลปินที่คร่ำหวอดในวงการทอล์กโชว์หรือเดี่ยวไมโครโฟนในเมืองไทยมามากกว่า 20 ปี ด้วยศิลปะการพูดที่มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ ทำให้มีเหล่าแฟนคลับทุกรุ่นทุกวัยติดตามกันหนาแน่น ซึ่งกว่าจะเป็นโน้ต อุดม แต้พานิชทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะเขาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตนเอง ประวัติโน้ต อุดม แต้พานิช เกิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2511 ที่จังหวัดชลบุรี เป็นลูกของทองสุขอารีล้น กับสมจิตแต้พานิช มีพี่น้อง 3 คน เขาเป็นลูกคนกลาง จบการศึกษาระดับประถมที่โรงเรียนวัดศาลาลอย และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสุรวิทยาคาร ก่อนจะไปเรียนต่อที่แผนกวิชาพาณิชยศิลป์ วิทยาลัยเพาะช่าง เริ่มทำงานแรกเป็นนักเขียนการ์ตูนที่นิตยสารชัยพฤกษ์ ใช้นามปากกาว่าโน้ตหน้ามึน โน้ต อุดมได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการสมัครเป็นนักแสดงตัวประกอบในรายการวิก07ของ JSL ก่อนจะได้รับการชักชวนเข้าร่วมรายการยุทธการขยับเหงือก และรายการอื่นๆอีกมากมาย จนได้รับฉายาว่าเสนาโน้ตในเวลาต่อมา โน้ต อุดม แต้พานิช ได้ตัดสินใจแยกตัวออกมาจากรายการยุทธการขยับเหงือก แล้วหันไปจัดเดี่ยวไมโครโฟน โน้ต อุดม นอกจากจะเป็นนักทอล์กโชว์แล้ว เขายังเป็นนักธุรกิจอีกด้วย ได้ตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบรายชื่อของโน้ต อุดม แต้พานิช นั่งเป็นกรรมการบริษัท 5 แห่ง